그대 잠깐 눈을 붙일 때
พ่อแม่สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างสมบัติมาให้แกมากมาย เสียดายเนอะแกไม่รู้จักใช้สมบัติ ในการที่เขาเรียกว่าเงินต่อเงิน แกใช้เงินโดยใช่เหตุ แกเอาเงินไปทำอะไรไร้สาระ แกหาแฟน แกก็หาแฟนมาเพื่อถลุงเงินของพ่อแม่แกเล่นๆ แกเนี่ยนะ เป็นเด็กเอาแต่ใจ ทำตัวเป็นเด็ก ไม่รู้จักโลกของผู้ใหญ่ โลกเนี้ย มันหมุนได้ด้วยเงิน ถ้าไม่มีเงิน แล้วแกจะใช้ชีวิตยังไง แกก็ไปอยู่ป่า ไปอยู่เกาะร้าง ไปอยู่ทะเล ไปกินนอนบนหาดทราย ไปอยู่ป่า ไปนอนวัด ไม่ต้องไปอยู่ที่นี่ ที่นี่ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ของคนที่ เขามีปัญญาหาเงิน เงิน คือพระเจ้า เงินซื้อได้ทุกสิ่ง แป๊บนึงเดี๋ยวผมไม่หลอกครับ ต่อไป แกรู้อะไรไหม แกลองคิดถึงอนาคต วันเนี้ยแกสุขสบาย พ่อแม่แกป้าป้าหม่าม้าอากงอาม่าสร้างให้แก แกลองคิดดู แกเอาเงินไปผาเล่นๆ แกแค่ไปหาพ่อแก แกก็ได้เงินหลักหมื่นแล้ว แกลองคิดดู แกแค่โทรกิ้งเดียวเงินหลักหมื่นหลักแสนก็เข้าบัญชีแกแล้ว ส่วนแกมีหน้าที่แค่ผ่านเงินเล่นๆ ธุรกิจก็ไม่เคยไปดู ไม่รู้พ่อแม่แกทำธุรกิจอะไร วันหนึ่ง เงินน่ะ มันก็หมดไป ใช่ ถ้ามันหมดไปแกอย่าลืมนะ เงินหมด ขายคนเงินหมดผู้หญิงไปนะครับ แกคิดดูนะ ผู้หญิงที่เขามาอยู่กับแก เขากินฟรีอยู่ฟรีนะครับ แถมได้เงินเดือนใช้ด้วย ผู้หญิงคนไหนจะไม่เอาอ่ะ แล้วลองคิดดู ถ้าแกหาเงินไม่เป็นอ่ะ แน่นอน มีผัวใหม่1,000,000%ผัวใหม่ของเขา แกเคยคิดสังเกตไหม เวลาที่คนเขารักใคร เขารักใครอ่ะ เวลาที่คนเขารักใคร เขาพิสูจน์ยังไง จริงเขาพิสูจน์ความรักเลยหลายหลายคนนะฉันยังเคยเจอเลยผู้หญิงที่รวยๆเขาพิสูจน์ความรักและฉันก็พลาด <laughs> ฉันก็พลาด แต่ของแกไม่ต้องพิสูจน์เลย แกยัดเงินอย่างเดียวเลย ของฉันอ่ะฉันไม่โดนยัดเงินนะฉันโดนพิสูจน์ความรัก และฉันก็ผิดพลาดไป ไม่เป็นไร ลองคิดดูนะธุรกิจพ่อแม่ของแก วันหนึ่งพ่อแม่ของแกก็ต้องตายลงไป และหลังจากนั้นอ่ะแกก็ต้องขึ้นแทนเขาคงไม่ให้ลูกของน้องชายเขามาคุมแทนหรอกถ้าอย่างนั้นนะ มันคงเจ็บไม่ใช่น้อย ใช่ ทรัพย์สมบัติต่างๆบ้าน คอนโดที่ดิน ร้านธุรกิจทั้งหมด มันจะต้องไปอยู่ในรุ่นลูกถ้ารุ่นลูกทำไม่ได้ มัน ก็ต้องโดนเซ้งเห็นป้ายไหมเซ้งร้านอาหารเซ้งโรงแรม เซ้งอะไร เซ้งบ้านเซ้งที่ดินเกิดจากอะไร เกิดจากความผิดพลาดและไม่รู้จักพอของพวกแก ความผิดพลาด มันคือความผิดพลาด บริหารเงินไม่ได้ พอไม่รู้จักคำว่าพอมีพอกินพอใช้ ไปกู้หนี้ยืมสิน กู้ธนาคาร กู้เงินด่วน กู้หนี้นอกระบบ กู้แล้วไปจ่ายกู้แล้วไปจ่ายสับไปเรื่อยๆวันนึงแล้วไม่รู้จักประหยัดเงินเอาเงินไปทำอะไร กินเหล้าเที่ยวผู้หญิง แล้วมันจะมีเงินยังไง แล้วแกจะรวยยังไงชีวิตของแก มันอยู่เป็นเส้นด้ายแล้วเว้ยเส้นด้ายของชีวิตจิตใจของชีวิตที่ต้องพูดแรงๆเนี่ย พอจะได้รู้จักคิดไงจะได้รู้จักสร้างเงินสร้างเนื้อสร้างตัว คุณอาจจะเกลียดผมวันนี้แต่วันที่คุณหาเงินเองได้วันที่คุณรวยกับพ่อแม่คุณคุณจะย้อนกลับมานึกถึงคำพูดของผม และคุณจะมาขอบคุณผมในฐานะที่ผมอ่ะเป็นอาจารย์คอยบอกพวกคุณ พวกคุณรู้ไหม ในวันที่คุณเจอปัญหาแล้วคุณไม่เหลือใครอ่ะ คนเดียวที่คุณพึ่งได้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ หันหน้าไปที่หน้าต่างหรือกระจกแล้วส่องเงาสะท้อนคนนั้นคือแก ใช่ คือคุณ คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละคุณนั่นแหละคุณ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 และคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหวั่นไหวหยุด ซีเรียสกันอยู่ ให้เวลาคิดแป๊บนึงก็แล้วกัน เอ้ยแกว่าซีเรียสไปปะวะ มันก็ซีเรียสเนี่ยซีเรียสไปว่ารู้สึกตึงๆว่ะมัน ไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันตึงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไงไม่รู้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองอ่ะยังไง ตึงๆไงไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยทำไงดีวะรู้สึกไม่ใช่ไม่ใช่ Is that what I'm saying? Is that what I'm saying? Find money. Yes, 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 yes. You มาซีเรียสต่อ แกรู้ไหม พ่อแม่เขาหวังอะไรจากแก พ่อแม่เขาหวังให้แก มีหน้าที่การงานที่ดี ถ้าเกิดแกไม่ได้ทำงานแกก็ต้องทำธุรกิจให้มีเงิน ให้เลี้ยงดูตัวเองได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาจะไปโม้กับเพื่อนเขาเฮ้ยลูกกูนะ ทำธุรกิจได้ลูกฉันนะเฮ้ยเป็นทำงานได้งานข้าราชการเป็นวิศวะเป็นหมอทำบัญชีธนาคารใหญ่ได้เงินเดือนสูงเลี้ยงตัวเองได้ซื้อคอนโดมีแฟนแล้วก็มีหลานให้ฉันอุ้ม นี่คือสิ่งที่พ่อแม่อยากเห็นคือ เห็นคุณมีความสุขเห็นคุณประสบความสำเร็จทั้งด้านการเงินและการงานและความรักไม่ใช่เห็นคุณเอาเงินไปปรนเปรอผู้หญิงเอาเงินไปเมายาเอาเงินไปกินเหล้าเอาเงินไปสำมะเลเทเมาเอาเงินไปทำลายชีวิตคุณ ใช่ thank you thank you แต่คุณ เฮ้ยกูซีเรียสอยู่ด้วย I'm so serious son. Stop. Thank you. หัดคิดถึงใจพ่อใจแม่บ้างนะหรือถ้าไม่มีอ่ะหัดคิดถึงใจตัวเองบ้างนะ เห็นพวกลุงแก่ๆป่ะที่หมดอนาคตอ่ะเห็นพวกป้าแก่ๆที่หมดอนาคตป่ะ เห็นป้าแก่ๆป่ะที่นั่งอยู่แถวบ้านอ่ะป้าแกนั่งหน้าบ้านอ่ะอ้วนๆเนี้ยเดินมาถึงเดินออกจากบ้านแค่สามก้าวป้าแกก็เหนื่อยละแล้วป้าแกก็มานั่งแล้วก็นั่งด่าชาวบ้านเขาไปทั่ว ป้าที่เขาทำงานไม่ได้ป่ะป้าคุณป้าพวกเนี้ยไม่มีตังค์นะเว้ยเห็นพวกลุงแก่ๆป่ะ ที่เกษียณแล้วอ่ะ ไม่มีตังค์นะเว้ย ลุงแก่ๆป่ะที่เดินเงี้ย เดินประมาณ19ก็จะเป็นลมแล้วไม่มีตังค์นะเว้ยและลุงป้าพวกเนี้ยอายุยืนด้วยนะ75 80ยังไม่ตายเลยแต่เดินเงี้ย แล้วตอนไปโรงพยาบาลจุฬานะ ลุงป้าแกเนาะ แกอีอาเจกนอนเงี้ย ส่วนลุงนอนเงี้ย นอนเหมือนรอตายอ่ะพอเสร็จฉีดยาไปฟื้นคืนชีพเสร็จปุ๊บก็เดินเงี้ย แกอยากเป็นยังไงแกอยากเป็นอย่างนั้นเหรอ แกอยากเป็นอย่างนั้นเหรอแกอยากเป็นคนแก่ที่สุขภาพไม่ดีและไม่มีตังค์ และมีแต่ความเครียดคือต่อให้กลับมาเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านก็เดินไม่ได้แล้วก็นั่งด่าชาวบ้านเขาไปทั่วคนที่นั่งคนที่อะไรวะคนที่เครียดคือคนที่ไม่มีตังค์แล้วถ้าไม่มีตังค์จะใช้ยังไง ตั้งแต่เกิดจนโต ตั้งแต่เป็นทารกจนวัยอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยวัยทำงานวัยติดสัตว์วัยติดสัตว์ของมนุษย์ระหว่างทำงานวัยเป็นพ่อเป็นแม่จนมีลูกจนเป็นวัยทองแล้ววัยชราทุกวัยต้องใช้เงินยกเว้นแต่คุณไปอยู่บนเกาะเกาะล้างไปอยู่ทะเลไปนอนในป่าไปนอนบนภูเขาเนี่ย นอนในนั้น10 ปีไม่ต้องใช้เงินเลยแต่ประเด็นคือเราอยู่กรุงเทพ นี่คือความสำคัญที่ฉันต้องซีเรียสที่ฉันต้องบอกพวกแก พวกแก ไม่เคยคิด ที่จะ สร้างเงินต่อเงินพวกแกไม่เคยคิด คิดแต่ความสุขวันนี้ความสุขวันนี้มันจะนำไปสู่ความทุกข์ในอนาคต รู้ไว้ด้วย อ๋อ แล้วกูต้องหาเงินยังไงอ่ะมันหาเงินยากเหลือเกินอ่ะไม่รู้ไหมหาเงินยากเหลือเกินอ่ะหาเงินยังไงอ่ะหาเงินยังไงอ่ะ หาเงินยังไง ยังไงดีวะกูจะหาเงินไงดีวะด่าไปซะเยอะเลย เป็นเทรนเนอร์ไหมเทรนเนอร์เทรนเนอร์เขียวอ่ะ อ้อ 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 จะหาเงินยังไงเนี่ย